สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องหลอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั้นไปพบเจอมา เขานั้นได้ไปพบเจอกับเรื่องอะไรมา เรื่องราวจะน่ากลัวสักแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ ทุกคนที่เคยเรียนมหาวิทยาลัย เคยได้ยินเรื่องหลอน หลายๆเรื่องในมหาวิทยาลัยเรื่องอะไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคกลางครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เราได้ยินมาจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ ได้มาถ่ายทอดให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนที่เธอนั้นได้ไปพบเจอมาตอนเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรื่องราวเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวของคุณก้อยครับ คุณก้อยนั้น ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคกลาง มหาวิทยาลัยของรัฐแห่งนี้ได้ครับ ตอนนั้นคุณก้อยเล่าว่าเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1ครับ เข้าไปศึกษาณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง และเรื่องราวที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องราวความสยองขวัญมากมายเลยครับ โดยคุณก้อยนั้นเล่าให้ฟังว่า เธอนั้นเป็นคนกรุงเทพครับ อาศัยอยู่แถววงสว่างครับ โดยเธอนั้นต้องไปเรียนที่จังหวัดหนึ่ง ก็คือจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับ เธอนั้นสอบได้ที่มหาวิทยาลัยในจังหวัดแห่งนี้ครับ ดังนั้นการเดินทางของเธอนั้นจากกรุงเทพไปนครปฐมค่อนข้างที่จะไกลเลยครับ เธอนั้นเลยตัดสินใจเช่าหออยู่กับเพื่อนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ โดยเธอนั้นเล่าให้ฟังว่า หอพักนี้จะเป็นแยกเป็นตึกชายและตึกหญิงครับ หอพักนี้จะปิดเปิดเป็นเวลาครับ โดยเธอนั้นจะอาศัยอยู่กับเพื่อน3คนครับ โดยที่มีชื่อว่าป่านและก็เกตครับ โดยมีอยู่คืนหนึ่งนั้น ก้อยนั้นอยู่กับป่าน2คนครับ พอเกตนั้นขอไปนอนที่หอเพื่อนอีกที่หนึ่งครับ ที่ในหอเดียวกันนั่นแหละ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ใกล้สอบครับ ก้อยนั้นก็จะอ่านหนังสือกันดึกทุกๆคืนเลย เพราะว่าต้องท่องหนังสือเพื่อที่จะสอบได้คะแนนดีๆครับ คุณก้อยเล่าว่า ตอนนั้นเวลาก็ประมาณ 2:00 นเห็นจะได้ครับ ป่านนั้นก็ขอตัวไปเข้านอน โดยที่ก่อนนอนนั้น ก็จะเห็นป่านนั้นสวดมนต์บางอย่าง ก้อยนั้นก็ถามป่านว่าป่านสวดคาถาอะไร ป่านนั้นก็บอกว่าสวดคาถาชินบัญชรเป็นสวดเป็นประจำทุกคืนอยู่แล้ว ส่วนก้อยนั้นก็อ่านหนังสือต่อไปสักพัก จนสุดท้ายก็ง่วงไม่ไหวครับ ก็ต้องขอตัวไปนอนเช่นกัน ระหว่างที่นอนไปนั้น จู่ๆก้อยนั้นก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงมีคนมาเคาะประตูหอพักครับ ตอนนั้นก้อยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเกตที่จะกลับมาที่ห้อง จะมาเอาอะไรบางอย่าง หรือกลับมานอนที่ห้องหรือเปล่า พอก้อยนั้นไปเปิดที่ประตู ต้องขอเล่าก่อนว่าประตูแห่งนี้นั้นจะเป็นลักษณะเป็นช่องมุ้งลวดโปร่งด้านบนเหนือศีรษะไปจนถึงเพดานครับ และด้านล่างเพื่อให้เห็นขาได้ และปิดทึบล็อกกลอนตรงกลางครับ ใครเคยอยู่ที่นี่สมัยก่อนนั้นจะรู้ดี ก้อยนั้นก็เหลือบมองที่ช่องดังกล่าวนั้นด้านล่าง แต่นั่นไม่ใช่ขาของเกตครับ แต่กลับเป็นขาของผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีข้อเท้าที่มีโซ่ตรวนล่ำอยู่ ก้อยนั้นเห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากครับ เลยถอยหลังมา929 แต่พอเหลือบมองที่ช่องนั้นดูอีกที แล้วก็หันมองไปตรงเพดาน ที่ช่องส่วนหัว ที่ช่องด้านบนตรงเพดานก็เห็นเป็นส่วนหัวของผู้ชายคนหนึ่ง คอหักพับติดอยู่กับเพดาน กำลังมองเข้ามาในห้องของก้อย ซึ่งก้อยแน่ใจอยู่แล้วว่าคนไม่สามารถสูงได้ขนาดนั้นอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่ผีเปรต ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ก้อยนั้นก็รีบวิ่งไปปลุกป่าน แต่ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นครับ เลยขึ้นเตียงคลุมโปงแล้วก็สวดมนต์นอน และในคืนนั้นก้อยก็ได้ยินเสียงเดินลากโซ่ตรวนไปมา ดังทั้งคืนเลย แทบจะไม่ได้นอนเลยครับ โดยก้อยนั้นเล่าให้ฟังว่า บางทีก็ลากอยู่หน้าประตู เดินจากซ้ายไปขวา เดินจากขวาไปซ้าย เดินไปเดินมาดังเป็นช่วงครับ แล้วก็หายเงียบไป แล้วก็กลับมาเดินแบบนี้จนถึงตอนเช้าเลยครับ พอเช้ามาก้อยนั้นก็คุยเรื่องนี้กันกับเพื่อน แล้วก็รุ่นพี่คนหนึ่งครับ โดยรุ่นพี่คนนี้ก็เล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนที่แห่งนี้นั้นเป็นลานประหารมาก่อนครับ และก็มีเรื่องเล่าว่า เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณของนักโทษเยอะแยะมากมายเลยครับ และอีกเรื่องแปลกที่รุ่นพี่คนนี้ได้ยินมาก็คือ ที่นี่เขาห้ามสวดคาถาชินบัญชร เพราะเล่ากันว่า ถ้ามีคนใดคนหนึ่งนั้นสวดคาถานี้แล้ว คนสวดนั้นจะไม่พบเจอกับอะไรครับ แต่คนที่ไม่สวดนั้นจะโดนกันหมดเลยครับ ก็ปรากฏว่าในคืนนั้น เพื่อนของก้อยที่ชื่อว่าป่านนั้นได้สวดคาถาชินบัญชร ทำให้ก้อยนั้นได้เจอกับเรื่องราวเรื่องนี้ทำให้ก้อยนั้นจำจนไม่ลืมเลยครับ จนในคืนต่อมานั้น ก้อยก็พยายามสวดคาถาชินบัญชรกับเพื่อนอยู่ตลอดครับ โดยสวดในทุกๆคืนเลยครับ และก้อยยังเล่าอีกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขานั้นเหนื่อยจากการเรียน กลับมาถึงก็นอนหลับไปเลยครับ โดยที่ลืมสวดคาถาชินบัญชรไปเลยทำให้คืนนั้น ก้อยนั้นก็ฝันว่ามีผู้ชายร่างสูงคนหนึ่งคอพับ มีโซ่ตรวนล่ามที่เท้า เดินมาขอความช่วยเหลือที่หน้าห้องพักของก้อย ก้อยนั้น กลัวจนตกใจตื่น ขึ้นมาในตอนกลางดึกครับ และสิ่งที่ทำให้ก้อยนั้นต้องตกใจแทบช็อกอีกอย่าง ก็คือเสียงนั้นยังดังอยู่ในความเป็นจริง เสียงเดินไปเดินมาหน้าห้องนั้นยังดังให้ก้อยได้ยินจากในฝันมาจนถึงเรื่องจริง ที่ก้อยนั้นตื่นขึ้นมาในตอนกลางดึกคืนนั้น จนทำให้ก้อยนั้นต้องตื่นขึ้นมาสวดคาถาชินบัญชร จึงทำให้ ก้อยนั้นนอนหลับได้สบาย เรื่องราวเรื่องนี้ได้เก็บฝังไว้ในใจก้อยมาตั้งนานครับเพราะก้อยเล่าให้ฟังว่าถ้านอนที่หอทุกคืนนั้นจะต้องสวดคาถาชินบัญชรครับ ถ้าคืนไหนที่ไม่สวดก็ต้องเจอดีแบบนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ก้อยนั้นได้ไปประสบพบเจอมาณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เขานั้นได้เรียนครับ ก้อยเล่าให้ฟังว่าหากใครไม่เจอแบบนี้ก็คงไม่รู้สึกแหละครับ หลังจากจบปีหนึ่งนั้นก้อยก็ได้ย้ายไปอยู่ที่หอพักข้างนอก เพราะเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งหากเธอลืมสวดคาถาชินบัญชรนี้ไป เธอนั้นอาจจะแทบช็อกตายเจอดีกับเรื่องเรื่องนี้อีกก็เป็นไปได้ครับ และเรื่องราวของก้อยนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้ครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ